พี่ ใครอยากดูพี่เขาเต้นบ้างครับผม เอาเพลงอะไรพี่เอาเพลงอะไร
เอาเพลงอะไร อ๋อ
พี่ฮะพี่ฮะไอครับไอ ไอครับพี่ครับเอาปองตักไม่ใช่เพลงนี้ครับพี่ เดี๋ยวผมไม่ได้ตั้งใจฆ่าพี่แต่ไม่ใช่ โอเคเลยจัดเลยนะเดี๋ยวพอจัดปุ๊บพี่จัดเลยนะโอเคครับผม เดี๋ยวทุกคนช่วยกันร้องนะครับเดี๋ยวผมนับ1 2 3แล้วร้องนะอะไรครับพี่ครับผม ก็นี่ผมเลยถามพี่มั่นใจผมไม่ติด โอเคครับผม โอเค พร้อมนะครับพร้อมนะครับเดี๋ยวผมนับ1 2 3เราให้พี่นะฮะนะครับผมโอเค1 2 3จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าดาดา จ้าจ้า ผมขอ full scale พี่เนี่ยมาแล้วเพลงมาแล้วพี่ผมขอ full scale เลย ผมว่าวิดีโอที่อัดไว้ พี่มีรูปไหม
มี ปีที่แล้วพี่ก็ไปนะ ใครไม่รู้ไป ไอ้ที่ว่าไม่แซ่บแต่อร่อยอะที่มา
อ๋อ เอาปองศักดิ์
แม่ ลูกพี่เปิดมาบอกเสียงเหมือนป้าเลย นั่นแหละกู
ครับนะเราใช้โซเชียลให้ถูกทางนะครับผมอย่าทำร้ายเพื่อนนะครับผมเรียกว่าอย่าทำร้ายเพื่อนนะฮะ ให้หน้านะครับเพราะมีลูกกี่ขวบนะครับพี่
6ครับ
รู้เรื่องแล้วด้วยนะฮะรู้เรื่องด้วย นะฮะอาจจะไม่ได้เรียนต่อป.2 นะครับผมขออนุญาตแล้ว นะครับผมโอเค
ต้องขอบคุณพี่เดฟมากมาสร้างเสียงหัวเราะ
ขอบคุณครับผม
เดี๋ยวเรามีของรางวัลให้ด้วยค่ะพี่เดฟ
พี่ครับพี่ครับ พี่ครับผม
ครับ
โอ้พี่อย่ารีบครับผม เราต้องดึงเวลาครับพี่ เอางี้ถ้าเกิดพี่ลงผมให้พี่นะเนี่ยตอนนี้เราต้องแอบนะ พี่ฮะพี่ฮะขอครับขอ มีคนยินดีกับขอครับผมไม่ใช่มือเอามือผมบ้างพี่อ่ะจับเลยเอาแล้วพี่จับครับผมจับ
พี่พีหน้าแดงทำไมเนี่ย
พี่ พี่อยู่โรงงานได้ครับ ดีแล้วที่ผมไม่เคยเข้า มีเรื่อง โอ้โหสองมาตรฐาน เอางี้พี่อยากอยู่ต่อพี่อยู่เลยเดี๋ยวผมลงให้พี่คุยกันเลยเอาเลยพี่คุยกันเลยคุยกันเลยผมให้พี่ละเดี๋ยวผมลงเอง
เอาจริงอ่ะ แล้วแต่ โอ้ยไอ้ต้นไม่อยู่เนาะ แหม จะหนีพี่ไปไหนล่ะ จะหนีพี่ไปไหนเนาะ
ไม่พี่เวทีมันใหญ่เราต้องใช้สเปซให้ดี
นี่แหละพอดีลงไปที ไปตี ครับ ผมก็อยากจะขอประกาศเป็นการส่วนตัว วันนี้ผมกับแอม นะครับ เราก็ได้มาเจอกันนะครับ ในวันนี้ ขอแสดงความยินดีกับพวกผมด้วยครับ
ขอบคุณครับพี่
พี่ยินดีด้วยด้วยครับ
ถ้าพี่พูดยาวกว่านี้ผมว่าแอบตกเวทีเลยพี่ เหยียบไกลมากนะครับเหยียบไกลมากนะครับผมอ่ะบันเทิงนะครับผมมีใครอยากทำอย่างนี้ไหมครับ กับผมก็ได้มากับผมมาผมขอ ไม่มีพี่แพนมองหน้าหยาบครับผม